เปิดตัวและเคาะราคาขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Lenovo A เจ็ดพัน นะครับซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่ากันว่าจะมาเขย่าตลาดสมาร์ทโฟนช่วงราคา ห้าพัน บาท โดย Lenovo A เจ็ดพัน ครับเปิดตัวด้วยราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับสเปค ซี พี ยู Octa-core นะครับ แปด Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับการทำงาน หกสิบสี่ บิตเต็มรูปแบบทั้งตัวชิป และก็ระบบปฏิบัติการ Android Lollipop ห้าจุดศูนย์ ซึ่งในงานเปิดตัวครั้งนี้ครับ ทาง Lenovo ก็โชว์ประสิทธิภาพของเจ้า Lenovo A เจ็ดพัน ด้วยการทดสอบ Benchmark ได้คะแนนจาก AnTuTu ไปถึง สี่หมื่น คะแนน นอกจากนั้นก็มีการแนะนำฟังก์ชันต่างๆ เช่น Always on Camera ครับ เปิดกล้องได้จากปุ่มด้านข้างนะครับ มี Tap to Light นะครับ สามารถเคาะหน้าจอติด รวมถึง Gesture Function นะครับ ที่สามารถจะวาดแขนบนหน้าจอเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้งาน สเปคของ Lenovo A เจ็ดพัน นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี นะครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส หน่วยประมวลเป็น MediaTek นะครับ เอ็ม ที หกเจ็ดห้าสอง เอ็ม Octa Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับ RAM สอง กิกะไบต์ นะครับ ROM แปด กิกะไบต์ นะครับ กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับ แอล อี ดี Flash สอง ดวงครับ เป็น Dual แอล อี ดี สามารถใส่ Micro เอส ดี เพิ่มความจุได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็มีความจุที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ Lenovo A เจ็ดพัน รองรับการใช้งาน สอง ซิมนะครับ เป็น Micro SIM ทั้ง สอง ช่องเลยนะครับ เมื่อช่องหนึ่งใช้งานเป็น สี่จี หรือ สามจี ครับ อีกช่องหนึ่งถูกสลับไปใช้งานเป็น สองจี ในโหมดกล้องจะมีโหมดการถ่ายภาพแค่ สาม เท่านั้น คือโหมดปกตินะครับ โหมดพาโนรามา แล้วก็โหมด Filter Effect นะครับ เท่าที่ลองไปสัมผัสดูนะครับ ลองลูดถูไปถูมาใช้งานดูก็ถือว่าลื่นไหลดีนะครับ ส่วนระบบ Android ของ A เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Lollipop หกสิบสี่ บิตเต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับตัว Zenfone สอง นะครับ ตัว Zenfone สอง ที่ยังไม่วางขายเนี่ย ยังเป็น สามสิบสอง บิตอยู่นะครับ ก็ต้องรอทาง Intel แก้ไขให้อีกรอบหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนกังวลกันก็คือเรื่องของหน่วยความจำนะครับ ที่ให้มา แปด กิกะไบต์ เนี่ย มันจะพอใช้งานหรือเปล่า ผมกดเข้าไปดูเนี่ยก็เนี่ยครับ มันจะเหลือประมาณแค่ สาม กิกกว่าๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับ A เจ็ดพัน นะครับ จะเริ่มวางจำหน่ายครั้งแรกคือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ใช้รูปแบบ Flash Sale นะครับ บนเว็บไซต์ของ Lazada ครับ ใครสนใจอย่าลืมเข้าไปดูกัน